สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว VIP นะครับลาว VIP ของวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 นะลาว VIP ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับเมื่อวานนี้ก็เข้านะ เข้านะครับผ่านนะผ่านนี้วันนี้ก็จะเข้าบนล่างเลยประมาณนี้ครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับมาเจอกันเลยนะครับ3 กับ 4 นะ เปิดไปนะครับ ไปครับไป38 39 30 31 32 48 49 40 41 42ครับ สีเหลืองคือเด่นนะ7,000นะครับตามนี้กันแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ